เฮ้ยคันนี้ล้านกว่าคันนี้ minor แล้ว
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
นี่โทรปรึกษาไง
เอ้ย
คันนี้11มีมิกกี้เมาส์แล้วจดทะเบียน11
ไม่ เฮ้ยนี่300การาจด้วยเหรอ แชมป์เฮ้ยแชมป์มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามผมใน Xhomecar นะครับวันนี้แชมป์300กำลังจะมาผมเตรียมอัดไว้ก่อนแล้วนะครับเตรียมไม้ไว้ก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะคุยเรื่องอะไรเขาหน่อยนะครับเพราะเขาบอกว่าเขาจะเอารถที่โทรปรึกษาผมมาให้ดูหน่อยว่าเขาแต่งไปถึงไหนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับมากันสดๆแล้วนะครับแชมป์300นะครับเจ้าของโชว์รูม300การาจสวัสดีครับคุณแชมป์ครับนี่อัดโดยแบบว่าเสียบไมค์เลยนี่อัดโดยแบบว่าเอาแบบไม่ต้องทักไม่ต้องเตรียมไม่ต้องอะไรกันเลย
วันหลังขับรุ่นใหม่ก็ถ่ายรุ่นใหม่ดิโหแล้วรุ่นนี้เดี๋ยวเขารู้ว่าสภาพคล่องไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่
เอ้ย ชอบทำคือต้องบอกก่อนว่าคือเป็นรถรุ่นนี้เป็นต้องบอกว่าราคาตอนนี้คุ้ม
คุ้มสุดแล้ว
ค่าจริงๆในการที่เอามาใช้งานเพราะราคารถไม่เกินล้าน
ใช่ ใช่ครับ
สบายสบาย
เฮ้ยคันนี้ล้านกว่าคันนี้ minor แล้ว
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
นี่โทรปรึกษาไง
เอ้ยไม่ใช่แล้วเฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยโหเฮ้ยเมื่อกี้พี่เปิดไปแป๊บนึง
ครับ
เปิดไปแป๊บนึง
นี่ minor แล้วดูเบาะดินี่ล้านกว่านี่ minor แล้วเดิมๆเบาะเดิมๆเห็นป่ะ
เปิดไปแป๊บนึง เฮ้ย
minor แล้วราคาล้านกว่าจะบอกไม่ถึงล้านได้ไง
ไม่ใช่แล้วเล่นมิกกี้เมาส์ด้วยเฮ้ยไม่ใช่แล้ว
นี่ล้านกว่านี่ minor แล้ว
เฮ้ยนี่ใส่หมดเลยเหรอแชมป์เนี่ยเพราะว่ามิกกี้เมาส์ปกติเนี่ยถ้าตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าแป๊บนึงตัวนี้เนี่ย บอกมันไม่มิกกี้เมาส์มันมิกกี้เมาส์ไม่ได้เพราะมิกกี้เมาส์เริ่มปี 2012
คันที่11มีมิกกี้เมาส์แล้วนี่ล้านกว่า จดทะเบียน11
ไม่ใช่แล้วใส่มาใหม่แล้วเราเนี่ยใส่มาใหม่แล้วเพราะข้างนอกไม่ใช่คันนี้มันอยู่ปีประมาณปี 08 09 นะครับแสดงว่าเปลี่ยนเบาะมาทั้งหมด4ตัวถูกต้องไหม
เดิมๆนี่ล้านกว่า
ไม่ใช่แล้วเฮ้ยซื้อตัว18ลำโพงมาด้วยเหรอ
ใช่พี่ option เต็มไง
นี่นะ ออปชั่นเต็ม
ถอยจอดเองได้ด้วย
เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะ
ถอยจอดเองได้เยอะด้วย
จริงเหรอ
เจ๊ง option เต็มเลย
ไปเต็มไหน
เต็มกราฟเลย
เต็มคาราเบล
เต็มกราฟนะ
คันนี้ ต้องมีล้านกว่า
โอ้โถเฮ้ยแต่ดูผมชอบเนี่ยตอนแรกที่เห็นเลี้ยวมาผมชอบอันนี้มากเลยเนี่ย นี่แชมป์ก็ไปใส่มาเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยนี่300การาจด้วยเหรอ ทำอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
เบ็ดเสร็จรวมล้อเกือบแสนครับ
โอ้โห
ก็รถมันล้านกว่าแล้วก็แต่งอีกนิดหน่อยไงนี่ล้านกว่า
นี่มัน นี่เอาตัวนี้แล้วทำไมแต่งข้างในทำไมไม่ใส่ข้างหน้าให้เป็นกันชน
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ทำไมยังไม่ใส่ให้เป็นที่บอกอ่ะไม่ให้ใส่ให้เป็นตัวปี12 13ไอ ตัวมิกกี้เมาส์แท้ไปเลยตัวสุดท้ายอ่ะ
ตอนนี้ทำข้างในก่อน เดี๋ยวค่อยทำข้างนอกแล้วค่อยกลับมาให้ เอ็ก Xhomecar ตีราคาเผื่อจะได้ล้านสองล้านสามนี่ล้านกว่า
เอ้ยแหม นี่เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียก
ยอมกันเอง
ย้อมเหรอย้อมมันเองเหรอ
หลอกกันเอง
ย้อมหรือหยอก
เผื่อฟุก
อย่าดูด้านหลังนะเดี๋ยวพวกคนดูด้านหลังกันนะครับ เฮ้ย
ข้างนอกยังไม่ทำเลย
อันนี้ใครเขาสั่งให้ติดอย่างเงี้ยเนี่ย
ของเดิมมาจากลูกค้า
ถอดออกเลยอันนี้ไม่สวยอันนี้ต้องบอกเลยว่าอันนี้เกิร์ฟนะฮะอันนี้เกิร์ฟต้องถอดออกนะครับมาอยู่อันนี้
ต้องเป็นยาวไมเนอร์
คือต้องบอกว่า ถ้าไมเนอร์เนี่ยต้องเป็นยาว
ครับ
ต้องเป็นยาวนะฮะเปลี่ยนตรงนี้ด้วยจะได้เหมือนเลยอ่ะเอ้ยวันนี้เรามาคุยเอามาให้ความรู้พี่ๆทุกท่านหน่อยดีกว่าอันนี้เดี๋ยวก็เปิดประตูตัวนี้ด้วยเปิดประตูตัวนี้ด้วย
ครับ
เรามาให้ความรู้หน่อยนี่คือบอกสถานการณ์สดๆเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ได้นัดอะไรกันก่อนนะฮะผมกะว่า
ขับมาให้ดูเฉยๆว่าเป็นไงผลงานที่แนะนำไป
แล้วก็เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย เอางี้ไม่รู้ทำคอนเทนต์อะไรกันก็จะสัมภาษณ์มั่วซั่วไปหมดแล้วเนี่ยต้องบอกงี้นะฮะ
ครับ
เรามาคุยเรื่องอะไรดีวะ
จริงๆสอนดูดีกว่าเมื่อกี้อย่างที่พี่เอ็กซ์บอกว่าเวลาซื้อรถเนี่ยครับคุณซื้อรถแล้วคุณดูแต่ราคาแต่คุณไม่รู้เลยว่าแม่งเปลี่ยนมาหรือเปล่า ตรงรุ่นหรือเปล่าสมมุติว่าคันนี้ปี08 09ราคา8 ถึง 9 แสนบาทถึง1ไม่เกิน1ล้าน วันนี้ผมทำเสร็จผมบอกรถผมปี11ด้วยจดทะเบียนปี11ด้วย
ใช่จดทะเบียนด้วย
ผมขายแม่ง1.29 ล้านบอกผมเป็นตัวใหม่เลย
บอกว่าเชนแล้ว
เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวผมสั่งชุดแต่งรอบคันไปอีกเชน
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นโฉม20เนาะเป็นโฉม20เป็นตัวแรกตัว0809แต่เราบอกลูกค้าได้ว่าเฮ้ยเป็นโฉม20 ตัวปี2012 13รถ 11ปลายแล้ว11ปลายปีแล้ว
ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช่บอกรถ11 ต้นปีเลย ใช่วิธีดูนี้ที่พี่เอ็กซ์บอกไงฮะ
ดู belt ดู belt ดู belt
เบล08ครับ
นี่ belt 08 belt 08นะครับเห็นไหมฮะ belt 08 อ่ะ
หลอกไม่ได้อันนี้หลอกไม่ได้ นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วเวลาที่คุณจะซื้อรถเนี่ยไม่ใช่ว่าเอาเกณฑ์ราคาเป็นหลักดูถูกอย่างเดียวแต่ไม่รู้ว่ามันตรงรุ่นหรือตรงปีหรือเปล่า
ใช่
นะครับก็ควรซื้อรถที่ตรงปีตรงออปชั่นตรงสเปค
เอาง่ายๆที่เราเคยสรุปกันดีกว่า
ครับ
มันน่าจะมีอยู่3หัวข้อ
ครับ
หัวข้อแรกถ้าคุณจะซื้อรถมือสองแล้วคุณฟังดีๆนะนี่ต้องบอกเลยว่านี่ประสบการณ์จากเราทั้งสองนะเราเคยคุยกันนะว่าเอ้ยเวลาเราจะทำคอนเทนต์นะถ้าเราจะให้ความรู้เราจะบอกไงดี
ครับ
อันดับแรกนะครับต้องบอกเลยว่าซื้อรถที่มีประวัตินะครับมีประวัติที่ศูนย์บริการว่าเลขไมล์เท่าไหร่ประวัติการซ่อมบำรุงเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้คือประเด็นที่1ใช่ไหมที่เราคุยกันประเด็นที่2นะครับดูรุ่นนะครับตรงรุ่นตรงปีหรือเปล่าอย่างเช่นคันนี้นะอย่างที่บอก
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ถ้าเขาจะหลอกคุณเขาหลอกได้เลยว่าอะไร
นี่ล้านกว่าอันนี้ไปแล้ว
บอกว่าคันนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วก่อนเปลี่ยนโฉมเป็น30 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มันเป็น20 โฉมแรกในรุ่น20มันมีทั้งหมด3โฉม
ใช่ ครับ ครับ
นะครับมันมีทั้งหมด3โฉมอันนี้เป็นโฉมแรกแต่เขากำลังจะทำเป็นโฉม3นะครับโดยการใส่เบาะใส่กันชนหน้าใส่นู่นใส่นี่เพื่อจะทำเป็นโฉม3แล้วถ้า เกิดคนอื่นนะฮะที่เขาทำไม่ใช่แชมป์นะฮะคนอื่นที่เขาทำว่าเอาอันเนี้ยไปขายใน
ในราคาที่เป็นราคาปี 11 12
โฉม ไปขายปี 11 12 คือโฉม 20 ตัวสุดท้ายอันนี้คุณต้องดูให้ดีอย่างที่ผมบอกนะข้อ2คุณเช็ครุ่นเช็คอะไรให้เรียบร้อยว่าออปชั่นเป็นยังไงใช่หรือเปล่าอันดับที่3ที่เราคุยกันนะครับต้องบอกเลยว่าคุณต้องซื้อรถจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือได้นะครับ
ครับ
คือเอางี้อวยตัวเองหน่อยแล้วกันแล้วอวยแชมป์หน่อยผมกับแชมป์เนี่ยเล่นออนไลน์หรือไลฟ์ขายของเนี่ยไลฟ์ขายรถอะไรเนี่ย ผมก็ว่านะผม1 ใน 3ประเทศไทยกับแชมป์เนี่ย1 ใน
ครับ
3ไม่ใช่ความดังนะครับแต่แชมป์อาจจะดังมากแต่ว่าผมว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมบอกว่า1
โอ้โหไม่ดังเลย
ใน 3คือเราทำกันคนแรกๆของวงการรถเลย
ครับ
นะครับแชมป์มีอะไรสรุปหน่อยไหมเป็นความรู้ให้กับพี่ๆทุกท่านที่ดูเราอยู่
จริงๆแล้วคลิปนี้มันเหมือนแบบไม่มีอะไรนะมาเฮฮาเพื่อถ่ายไปคลิปแต่ผมบอกเลยว่ามันแฝงอะไรที่ทำให้คุณซื้อรถได้สบายใจหนึ่งคือซื้อรถแบบรู้ไว้ไม่โง่อะซื้อตรงปีซื้อตรงรุ่นและตรงราคาไม่โดนคนอื่นหลอก
อาจจะสนุกสนาน เฮ้ยนี่คือคอนเทนต์ของแชมป์เลย
ครับ
รู้ไว้ไม่โง่
ครับ
เอ้ยอันนี้เรื่องจริง
แล้วส่วนที่2ซื้อรถให้ถูกที่ถูกเวลาหมายความว่าซื้อรถที่ไว้ใจได้ ราคาความเหมาะสมของรุ่นรถณตอนนั้นเวลาตอนนั้นเช่นซื้อรถราคารุ่นนี้ในราคานี้กับสถานที่ที่สบายใจผมไม่ได้บอกว่าจะซื้อผม2คนนะซื้อที่ไหนก็ได้ที่คุณสบายใจแล้วรู้สึกว่าที่นั่นสามารถที่จะดูแลคุณได้
จริง
แล้วก็สุดท้ายครับผมอยากให้ซื้อรถตามความชอบตัวเองสิ่งที่คุณชอบและคุณสบายใจกับรถคันนั้นแล้วคุณจะมีความสุข
จริง
ครับ
อันนี้พี่ก็คุยกับลูกค้าคุณต้องมีความชอบแล้วคือเพราะว่าคุณซื้อรถเพื่อความสุขไง
ครับ ครับ
แล้วถ้าคุณอยู่ไปบนรถแล้วมันไม่มีความสุข มันจะอยู่ไปอีกนานเลยนะมันจะท้อแท้เลยนะ
ครับ อย่างเหมือนคันนี้ถามว่าผมแต่งไปแต่งมาซื้อปีใหม่ก็ได้นะแต่ผมแค่ชอบและมีความสุขกับการแต่งรถ นะครับ
แล้วอย่างแชมป์คันนี้อะสมมติถ้าแชมป์จะขายคันนี้แชมป์จะบอกลูกค้าว่าไง
ผมทำมาหมดครับรถปี08ผมโกหกไม่ได้เจอเบลไปก็หลอกไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็ตัวรถเนี่ย
นะครับ
body มันก็บอกได้ว่ารหัสตัวรถไอ้ตัวรถของมันก็คือเลขตัวถังสามารถ search ไปเช็คเลขตัวถังได้ว่ารถปีผลิตอะไรได้เราหลอกไม่ได้อยู่แล้วเราก็จะบอกตามความเป็นจริงแล้วเราแต่งอะไรไปบ้าง สิ่งที่ผมมาทำวันนี้คือผมก็อยากมีความรู้เหมือนพี่เอ็กซ์ เราแต่งแล้วเราจะได้รู้ว่าแต่ละปีมันต่างอะไรบ้างสามารถเล่าให้ลูกค้าได้
ดูให้ดีอย่างที่เราบอกดูให้ดีโอเควันนี้เราสองคน
ครับ ครับ
ผมเอ็ก Xhomecar และแชมป์ 300การาจสวัสดีครับ
ตาม แม่งหลอกไม่ได้เลย
เฮ้ยยอมพี่ไม่ได้นะบอกก่อนพี่เป็นนี่เจ้าพ่อรถครอบครัวโอ้โห